เกรดไม่ค่อยดีเลย midterm คะแนนไม่ดีเลยทำยังไงดีวะ แม่งอ่านก็อ่านหนังสือ ทำไมสอบไม่ได้วะเครียดวะ
เฮ้ยเป็นไรวะ
ดูดิคะแนน midterm แม่งไม่ดีเลย
โอ้สอบ final
ไม่รู้จะทำยังไง
สอบ final จะได้ผ่านไหมนี่ไม่ติด F หรอมึง
กูไม่รู้อ่ะ
จะทำไง
เกรดไม่ดีเลย
ของวิชาอะไรวะ
กลัว paper แน่ๆเลย สงสัยจะเป็น Math Com ว่ะ
อ๋อวิชานี้กูเคยทำอยู่
ทำยังไงวะ
แฮ็กข้อมูลอาจารย์ไปเปลี่ยนเกรดเอาได้ได้ได้เดี๋ยวกูพาทำ
จริงเหรอวะ
เออ
จะได้จริงๆเหรอ
กูเคยทำอยู่เคยทำให้เพื่อนอยู่
เฮ้ยจริงเอาเอเลยปะ
ทำได้อยู่ โอ้ยสบายมาก
เออเอออ่ะเราไปทำกัน
โอเคโอเคเดี๋ยวกูพาทำ ไม่ต้องเครียด
เออ
ผ่านแน่นอน นี่กูมีโปรแกรมแฮ็กนี่ของกู เพียงแค่เข้าไปในระบบแล้วมึงก็ไปคีย์ข้อมูลมันจะ run password มาให้มึงเลยมึงก็เข้าได้สบายมึงอยากเปลี่ยนเป็นเกรดอะไรมึงก็ทำได้ ไหนมึงจะเอาอะไรมึงจะเอา A B
ได้ทุกวิชาเลยวะ
B บวกได้ได้ได้
แม่งเก่งว่ะ
เพื่อนกูเรียนไอทีมันสอนกูมา
อ๋อ
เอาพิมพ์เอามึงอยากได้เกรดอะไร มึงอยากเอาคะแนนเท่าไหร่สบายมากเรื่องแค่นี้
เฮ้ย อย่างนี้ต้องเออยู่แล้วเฮ้ย
เออจัดไป A เท่าไหร่ A แปดสิบห้าไปเลย
อืมเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ครับ
อ้าวน้องทำอะไรอยู่
โอเคเรียบร้อยแค่นี้เรื่องจิ๊บจิ๊บ
โอ้คีย์ข้อมูลเนาะพี่ พี่
โอ้โหคิวข้อมูลอะไรสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีไม่เป็นไรไหว้พระเถอะ
พี่สวัสดีครับพี่
โอ้ การ ทำอย่างนี้มันไม่ดีเลยน้อง
ทำไมพี่
การกระทำความผิด เนี่ยการกระทำความผิดพิมพ์ผิดมาตราที่เก้าเออ ของพรบคอมพิวเตอร์ ผู้ใดกระทำความผิดเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูล คอมพิวเตอร์ของผู้อื่น ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทจำจะ จำคุกไม่เกินห้าปี
โอ้พี่ไม่เป็นไรหรอกมั้งแอบ
ไม่เป็นไรหรอกนิดเดียว
ทำอาจารย์ไม่รู้
หรือทั้งจำ
เอง
หรอก
ทั้งปรับ
ไม่เป็นไรหรอกมั้งก็ทำอย่างนี้เพื่อนเขาก็ทำมาไม่เห็นเป็นไรเลย
ใช่อยู่ใครๆก็ว่าทำกันทั้งนั้นแหละ
โอ้อย่าทำเลยมันไม่ดีน้องเขาจับได้แล้วมันไม่คุ้มอ่ะ
โอ้ จ้างผมจะทำ
ก็อย่าทำเลย
ครับครับครับ
อืมก็ไม่เป็นไร
ครับครับ ครับขอบคุณพี่มากขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณที่บอกครับ
เตือนไว้นะพี่เตือนไว้นะ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม ไปแล้วครับ
พี่ผมครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ ไปพาเถอะ
ทำไงมึงโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินห้าเดี๋ยวไม่เกินแสนบาท
เออว่ะ กูก็ว่าอยู่
ทำไง จะเอาติด F หรือเอาติดติดคุก
มันก็ไม่คุ้มอะไรวะ กูว่าไม่ติดเอฟหรอกถ้าเราตั้งใจอ่านหนังสือเลย
อ่าโอเคกูเป็นกำลังใจให้เพื่อนเดี๋ยวกูติวให้โอเคโอเคไป
มา งั้นเราไปติวกันเถอะ มา